อ๋อวันเนี้ยแล้วคือตากล้องอะเยอะมากเต็มวัดเลยทุกคนตากล้องเยอะมากทุกคนแบบล้วนแบบจ้างตากล้องมาแล้วคือไอ้จะเล่าให้ฟังตลกมากก็ตอนที่ไปเช่าเช่าเช่าชุดใช่ปะ ก็ไปที่ร้านแล้วเขาก็เหมือนลูกค้าคนอื่นเขาที่เขาเป็นคนไทยเขาก็เดินมาแล้วเขาแล้วเออ เจ้าของร้านอะ แบบเป็นแม่แม่อะไรเงี้ยแบบ ไม่ไม่ถึงกับคุณยายคุณป้าอ่ะเป็นคุณป้าแบบเออเขาก็จะแบบแต่งตัวให้มัดผมเกล้าผมให้อะไรเงี้ยเขาก็เกล้าผมให้หนูอยู่แล้วก็คนไทยก็พูดว่า เนี่ยคนเนี้ยคนจีนแน่เลย <laughs> คือเขาหมายถึงเขาชี้มาถึงหนูเนี่ยคนจีนแน่เลย คือเขาอะพูดแบบเหมือนหนูไม่รู้พูดแบบเหมือนไม่ใช่คนไทยนะเออเนี่ยคนจีนแน่เลยแล้วเขาก็เรียกแฟนเรียกแฟนเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอเธอเธอ เนี่ยเนี่ยคนจีนแน่เลย แล้วหนูก็เลยหันไปก็ อ๋อคนไทยค่ะ แล้วเขาก็ขำ เขาก็ขำแล้วเขาก็ไปเรียกเพื่อนมา แล้วเขาก็แกล้งเพื่อนเพราะว่าหน้าหนูก็จะเหมือนคนจีนอ่ะเขาก็เรียกเพื่อนมาเขาก็บอก เฮ้ยเฮ้ยคนเนี้ยเนี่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 ยคนจีนเนี่ยคนจีนหนีห่าวเร็วหนีห่าวเร็ว แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะแกล้งเพื่อนหนูก็เลยหันไปอีกรอบว่าคนไทยค่ะ ตลกมากทุกคน แล้วเสร็จปุ๊บพอเข้าไปถ่ายรูปใช่ปะ เข้าไปถ่ายรูปก็เหมือนมีตากล้องที่เขาเป็นแบบน่าจะเป็น feel แบบว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยแบบถ่ายรูปบรรยากาศอะไรเงี้ยเขาแบบมาขอหนูถ่ายรูปแล้วหนูก็เลยแบบว่า เออถ่ายไม่ได้ไม่ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้ไม่เห็นหน้าก็ได้อะไรเงี้ย แบบเหมือนเขาอยากได้บรรยากาศอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยหนูก็เลยเป็นแบบให้เขา แต่นี้หนูคิดว่าไม่น่าผิดนะไม่น่าผิดกฎใช่ไหมเพราะว่าไม่เห็นหน้าหนู คือหนูแค่ถือร่มแล้วก็ยืนหนูหันหลังแล้วก็ยืนถือร่มอย่างงี้ให้เขาเฉยๆไม่เห็นหน้าหนู คือหนูก็แบบเอ็นดูเขาอ่ะหนูก็เลยแบบว่า เออก็ไม่เห็นหน้าไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย แล้วก็เดินตาม ตามตามวัดตามมุมแล้วก็ มี มีพี่ตากล้องอีกคนนึงก็ หนูไปนั่งเล่นทรายแล้วเขาก็แบบว่าโอ๊ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างงี้แต่พี่เขาเป็นผู้หญิงนะพี่เป็นผู้หญิงโอ๊ยน่ารักจังเลยขอถ่ายรูปได้ไหมอะไรอย่างงี้หนูก็แบบ อืมอืม เออถ่ายไม่ได้ค่ะอะไรเงี้ยหนูก็แบบคิดใจให้เขาจะหาว่าเราหยิ่งเปล่าวะ <laughs> แต่ก็แบบเอ้ยถ่ายไม่ได้จริงๆค่ะ อืม ใช่ใช่ เออไม่น่าเป็นไรหรอกตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยพูดดีเปล่าในไลฟ์จะโดนไหมอะไรไหมแต่ก็เออไม่เห็นหน้าเราไม่น่าจะเป็นอะไร